สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ผมสิพามาดูบ้านหลังหนึ่งครับอยู่ที่บ้าน คำนกเป่าอำเภอสว่างวีระวงศ์ครับพี่น้องทางเส้นไปอำเภอพิบูลมังสาหารบ้านหลังนี้ครับพี่น้องอ่ะมันบังหน่อยจักหน่อยเดี๋ยวผมให้ดู บ้านหลังนี้ครับ เฮ็ดเบิดแค่ สี่แสนกว่าบาทสี่แสนนิดๆครับเจ้าของบ้านเฮ็ดเอง ทำเฉพาะวันจันทร์ทำเฉพาะวันจันทร์ครับใส่เวลาอยู่ประมาณสองปีกว่าๆครับสองปีกว่านี่ครับออกมาครับเบิดสี่แสนนิดๆครับหลังเบลอเลยครับพี่น้องเดี๋ยวผม พาเขาไปเบิ่งข้างในครับว่าเป็นแนวใด ไปเบิ่งกันเลยครับไป สวัสดีครับมาพบกับผมเฮียโอ Channel คือเก่าครับมื้อนี้ผมสิพามาเบิ่ง บ้าน อ่าของ พี่ชายพี่สาวครับอยู่บ้านคำนกเป่าครับพี่น้องอำเภอสว่างวีระวงศ์ครับจังหวัดอุบลราชธานีครับ บ้านหลังนี้ครับใส่งบประมาณเฮ็ดบ่หลายครับเบิดสี่แสนน้อยๆครับแต่ว่าบ้านหลังใหญ่มหึมาเลยครับเพราะว่าเพิ่นใส่วิธี เฮ็ดเองเจ้าของครับ บ่บ่แม่นสร้างแต่ว่า ค่อยๆเฮ็ดไปเฮ็ดมามันก็ค่อยเป็นไปเรื่อยครับ เดี๋ยวผมสิพาเขาไปดู บรรยากาศ ข้างในครับ หย่อนแสงเลยด้วยครับพี่น้องจังหน่อย นี่ครับบ้านหลังนี้ครับ ใส่พื้นที่ ร้อยกว่าตารางเมตรครับ นี่ครับเจ้าของบ้านครับพี่น้อง เฮ็ดเองครับ เชื่อมเองครับบ่แม่นสร้างนะครับ แต่ว่าเฮ็ดเอง เดี๋ยวผมพาเขามาดูครับ ตัวนี้จะมี สามห้องนอนเนาะพี่เนาะสามห้องนอนหนึ่งห้องโถงเนาะครับ สองห้องน้ำ ครับผมก็ยังบ่ทันได้เข้าไปเบิ่งในเรือนนี่กันเลยครับพี่น้องก็สิเข้าเบิ่งพร้อมพี่น้องนี่แหละครับ นี่โครงอ่าหลังคาข้างหน้านี่เพิ่นก็เฮ็ดเองครับพี่น้อง สร้างเองทั้งหลังครับ นะ นี่ครับเนี่ยตรงเสา อ่าตรงหน้าเรือนนี่ก็สิเป็นเพิ่นใส่ อ่าใส่เสาสำเร็จแต่ว่ามาก่อ ก่ออิฐเฮ็ดให้มันเป็นเป็นเสาใหญ่ครับตัวนั้นคือกันครับ แม่นทั้งหลังเลยครับนะเพิ่นใส่เสาสำเร็จแต่ว่าใส่วิธีก่อปิดแต่ว่าตัวเทิงๆเนี่ยใส่ไม้อัดครับพี่น้อง อ่าตัวเทิงๆอ่าเชื่อมเหล็กแล้วใส่ไม้อัดยิง ครับ เพิ่นสิได้เปลี่ยนออกอยู่เนาะครับ นี่ครับเอามาด้านนี้ก็จะมี ประตูทางเข้าบ้านครับ ประตูทางเข้าบ้านครับนี่ครับออกแบบเองทุกอย่างครับเฮ็ดเองทุกอย่างตั้งแต่ เทพื้นก่อฉาบ แม่นเบิดแล้วครับหลังคงหลังคาเทคงเทคานแม่นเบิดครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาเขาไปดูข้างในครับ นี่ครับพี่น้องค่อยเฮ็ดไปเรื่อยครับเพิ่นบ่ฟ้าวครับ บ้านหลังนี้เพิ่นถือฤกษ์วันจันทร์ครับบ่แม่นวันจันทร์บ่เฮ็ดครับเพราะว่าเพิ่นบ่ได้หยุดงานครับ อ่าเข้ามาก็จะมี มีพื้นต่างระดับครับพี่น้องเห็นว่าประตูก็อยู่ประมาณเมตรบ่ครับ เมตรคูณ
เออประตูเหล็กสำเร็จเก้าสิบ
เมตรเก้าสิบครับ
เก้าสิบกว่าคูณสองเมตร
เก้าสิบ อ่านี่ครับ ประตูเป็น เอาวงกลมนี่เป็น
เล็กหมดเลย
เป็นเหล็กครับครอบโดยพลาสติกครับ นี่ตัวนี้ก็คือกันครับเป็นประตูสำเร็จครับ นี่ครับ ติดเองเฮ็ดเองหมดซุอย่างครับพี่น้อง นี่ครับ แม้แต่ฝ้าข้างในก็ตีเองครับนี่ครับ แต่ว่าเพิ่นบ่แม่นช่างนะครับเพิ่นก็เฮ็ดหัดเฮ็ดไปเรื่อยๆ ครับ นี่ครับเข้ามาทางในนี่ครับ ที่เด็ดเฮาอยู่นี่ครับ นี่ห้องโถงครับพี่น้อง อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวเลยเนาะพี่ครับ
แม่นตัว
อ่าตัวนี้ห้องครัวครับพี่น้อง
ท่านได้เฮ็ดอยู่ว่าแต่เฮ็ดแต่โตมาเดี๋ยวไปไทยเอาเด้อ
อ่า โอ้ นี่ครับ สุดยอดเลยครับ
ว่าเฮ็ดอยู่
ผมผมมาพ้ออันหนึงที่ผมมักแฮงนี่สนูวาวครับ ผมเคยขออ้ายเลาไว้ตั้งแต่หลายปีแล้วครับ นี่ ปีนี้เฮ็ดให้ผมได้เด้อพี่ เดี๋ยวผมสิแม่ไม่เอา นี่ครับ ห้องครัวก็สิประมาณนี้ครับ
เก็บหมดเลย
อ่านี่ก็ไปทางนี้ก็จะเป็นตัวนี้เป็นห้อง
ต้นของนอนใหญ่ทางห้องน้ำห้องนอนห้องนอน
ตัวนี้ห้องนอนใหญ่ครับ
ครับ
ตัวนี้เป็น
ห้องนอนน้อยห้องนอนหนึ่งห้องนอนสอง
ห้องนอนหนึ่งห้องนอนสองแล้วก็ห้องน้ำครับ ตัวตัวตัวนี้นะจะมีห้องน้ำในตัวบ่ครับ
แม่น
เนี่ยห้องนี้มีห้องน้ำในตัวครับพี่น้อง อ่า
เดี๋ยว มันขนาดนี้ดิโอ้ยมันลก
อู้ ซ้ำนี่บ่รกครับเรือนผมรกกว่านี้อีกครับ
ลก โอ้บ่ขนาดนี้
นี่ครับ นี่ก็เป็นห้องน้ำนะครับพี่น้องเข้ามาเป็นห้องน้ำก็จะประมาณนี้หลายคน ถามยามผมถ่ายคลิปตลอดครับ ว่าเป็นหยังคือบ่ให้เบิ่งห้องน้ำนี่ครับห้องน้ำก็สิประมาณนี้นะครับ พี่น้อง นี่มีฝักบัวอาบน้ำครับ อาบในถังก็ได้ครับ เอาแค่นี้แหละครับพอประมาณครับ ตัวนี้เป็นห้องห้องนอนเนาะพี่ครับ
ห้องนอน
ห้องนอน โอ้นี่ก็บ่แม่นธรรมดาครับพี่น้อง นี่ ออกแบบเองซุอย่างแม่นบ่พี่
แม่น
นี่ครับ นี่ก็อีกห้องหนึ่ง ครับ
ลก
พี่แกเฮ็ดเฉพาะวันจันทร์เลยครับ ได้บ้านหลังบักใหญ่เลยครับเฮ็ดแล้วก็ ตีฝ้าก็ตีเอง ติดไฟนี่ติดเองบ่ครับ
คิดเองหมด
ติดไฟก็ติดเอง
ระบบไฟเรียนดีครับ
ระบบไฟเดินเองบ่ได้ง้อช่างเลยครับ เบิ่งฝ้าผมว่าฝีมือดีกว่าอันนั้นอีกครับ ดีกว่าช่างที่เขารับเหมาทั่วๆไปอีกครับบางเทื่อเฮ็ดรับเหมามาง่ายเลยครับ มันบ่คือเราเฮ็ดเองเราครับ นี่ครับ ขนาดฝ้าหลุมอ่ะพี่แกเฮ็ดเป็นบ่แม่นธรรมดาเลยครับ พี่น้อง เนี่ย เบิด สี่แสนน้อยๆบ่ครับ
ประมาณนี้ละ
ประมาณนั้นครับอีหลีครับ บ้านหลังนี้หมดสี่แสนน้อยๆครับบ่น่าเชื่อนะถ้าเป็นอันนั้นอีหลีเบิดแปดล้านเลยครับนี่ ถ้าเป็นจ้างช่างเนี่ยซื้ออุปกรณ์แบบ ให้ให้ช่างเพิ่นคำนวณให้เนี่ยเบิดหลายอีหลีครับ เดี๋ยวผมพาดูรอบๆบ้านครับ นี่ครับรอบบ้านก็สิประมาณนี้ครับพี่น้อง หน้าต่างเป็นหน้าต่างสำเร็จครับ หน้าต่างสำเร็จรูป นี่ครับฝีมือเพิ่นเทียบเท่ากับช่างที่รับเหมาทั่วๆไปเลยครับพี่น้อง ดู อ่าฝ้า ทั้งฝ้าทั้ง อ่าลักษณะหักมุมเหลี่ยมอิหยังต่างๆครับ อ่าเพิ่นเพิ่นออกแบบมาได้ค่อนข้างดีเลยครับพี่น้องครับ ดีไซน์เพิ่นเข้าท่าแรงครับ ตรงด้านหลังเดี๋ยวผมให้ดูเด้อ อ่ะตรงนี้ก็จะเป็นช่องหม้องห้องครัวมันครับ สามารถระบายอากาศได้ครับ นี่ด้านหลังก็สิ ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวผมพาย่างออกไปเบิ่งขออนุญาตเจ้าของเรือนเพิ่นเด้อครับ นี่ครับด้านหลังก็สิประมาณนี้ครับพี่น้อง ก็สิรายละเอียด ผมก็สิอาจบ่บ่ได้รู้เลิกปานใดเพราะว่าผมก็เพิ่งมาเห็นพร้อมๆกันกับพี่น้องนี่ครับ พี่น้อง นี่ครับ รอบบ้านก็สิประมาณนี้ครับ นี่ครับเหล็กที่เพิ่นซื้อมาเตรียมไว้แล้วก็เฮ็ดเองเจ้าของครับ นี่ ครับพี่น้อง ข้างบนตีฝา ฝาฝาหูครับ ฝาระบายอากาศ ระบบไฟเดินเองข้างหลังครับ สีทาเองครับพี่น้อง นี่ครับ ฝีมือใส่ได้เลยครับโอ้ยถ้าผมเป็นช่างนี่ผมโอ้ยจะเป็นผมสิเฮ็ดได้หลังใหญ่เลยครับงบสี่แสนกว่าบาทนี่ถือว่าหลังใหญ่แฮงอยู่เลยครับ เนี่ย หลังเบ้อเร่อเลย นู่นครับ
ปออแปดแสนยัง
โค้งด้านหน้า โค้งด้านหน้านี่ก็เฮ็ดเองครับ เพิ่นเฮ็ดแต่วันจันทร์ครับ วันอื่นเฮ็ดบ่ได้เพิ่นคลำ <laughs> บ่แม่นหยังนะครับเพิ่นเพิ่น เพิ่นเฮ็ดงานครับ หยุดเฉพาะวันจันทร์เนาะพี่เนาะ ครับ นี่ขนาดเฮ็ดวันจันทร์ครับ บ้านหลังนี้ใช้เวลาเฮ็ดโดนปานใดครับพี่
สองปี
สองสองปีกว่า
สองปี
เพราะว่าเฮ็ดแต่วันจันทร์เนี่ยมันก็เลยนานแล้ว
จักเดือนต่อสองปีสี่เดือนบ่
สองปีสี่เดือนครับเฮ็ดเฉพาะวันจันทร์ครับ นี่ครับพี่น้อง
อู้ยอากาศดีแฮง
สุดยอดแฮงครับ ทั้งด้านหน้า นี่ผมสิให้เบิ่งอีกอันหนึงที่เพิ่นเฮ็ดเองครับ นี่ ประตูเข้าบ้านพี่น้อง
แน่นอน
ดีไซน์เอง นี่ครับเฮ็ดเอง นี่ครับ เบิ่งเด้อ เลื่อนเข้าเลื่อนออกนี่สำบายครับ นี่นู่นครับปลาเขาปลาน้ำ ครับสำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับพี่น้อง ยังสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆครับ คลิปหน้าเดี๋ยวผมสิพา ไปเบิ่งอีกหลังหนึงก็โก้คือกันครับ แต่ว่าน่าสิเบิดหลายกว่านี้หลังน้อยกว่านี้ครับ อ่ะส่ำนี้แหละครับพี่น้อง บ๊ายบาย